ครับสวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฟาร์มแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็นอนเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ นะครับ นอนเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่หลับยังไม่ตื่นเลย หลับปุ๋ยเลยนะครับนี่ สาวน้อยคนสวยของเรานะครับปานฝันนะครับ ก็ครบหนึ่งเดือนนะครับกับหนึ่งวันนะครับ ก็ น้องก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโตวันโตคืนนะครับ กินนมได้เยอะนะครับ กินนมได้เยอะเลยทุกวันนะครับ เดี๋ยวตื่นขึ้นมานะครับ น้องก็จะไปกินนมอีก แล้วก็จะกลับมานอนที่เดิมนะครับ ก็จะกลับมานอนที่เดิมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่ตื่นเลยนะครับ หนึ่งเดือนแล้วนะครับ ครบหนึ่งเดือนกับหนึ่งวันนะครับ ของ สาวน้อยคนสวยนะครับ ปานฝัน <laughs> ปานขวัญเอ้ยปานขวัญคนสวย หลับปุ๋ยเลยครับ น้ำลายยืดแล้วนุ่นนะครับ บรรยากาศดีนะครับไม่ร้อนไม่หนาวพอดีนะครับบรรยากาศยามดี ยามเช้าๆนะครับบรรยากาศยาม เช้าๆนะครับ บรรยากาศสดใสนะครับไม่ร้อนไม่หนาวพอดีนะครับอบอุ่นดีนะครับนี่ อ่า อากาศแบบนี้นะครับน้องช้างจะชอบมากเลยนะครับ <laughs> นี่หลับเป็นชั่วโมงแล้วนะครับยังไม่ตื่นเลยนะครับ อ้าปากด้วยนะครับ จะตื่นไหมเนาะเนี่ยจะตื่นไหมเนาะ จะตื่นไหมเนาะ จะตื่นไหมเนาะนี่อ่ายืดเส้น ยืดเส้นยืดสายแล้วโอ้ ตื่นไหมตื่นไหม ตื่นไหม ไม่เอานะครับไม่ตื่น หลับยังไงเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วไม่ตื่นเลยเนี่ย <laughs> โอ้ หลับปุ๋ยเลยนะครับ one two three โอ้ไม่เอาอีก ไม่เอานะครับ <laughs> ไม่ตื่นเลยนะครับ หลับเฉยเลย โอ้ทำไมหลับนานจังนะครับ อ่านี่พ่อควานอยู่นะครับถ้าพ่อควานไม่อยู่นะครับแม่ก็จะ ปลุกแล้วนะครับนี่ อ่าถ้าแม่ควานอยู่นะครับก็จะ อ่า เอาหญ้ามาโยนแล้ววันนี้ <laughs> เอาหญ้ามาโยนนะครับใส่น้องนะครับน้องปานขวัญแล้วก็จะให้ตื่นนะครับแล้วก็ อาจะให้ไปกินนมนะครับ ในพ่อควานอยู่นะครับ <laughs> แม่หญิงของเราไม่กล้าโยนมานะครับ ตามแม่ฟานอยู่นี่ก็จะเก็บนะครับเศษหญ้านะครับโยนมาหาน้องปานขวัญเลยนะครับ เพื่อจะปลุกนะครับแล้วก็ไปให้กินนมนะครับ ก็หลับเป็นชั่วโมงแล้วนะครับนี่ยังไม่ตื่นเลยนะครับ น้องยังไม่ตื่นนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่านะครับชั่วโมงกว่าแล้วนะครับชั่วโมง ประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับ เดี๋ยวประมาณอีกสักสิบนาทีนะครับเดี๋ยวแม่ของเขาก็จะ ถ้าพ่อควานไม่อยู่นะครับก็จะจะปลุกมาให้กินนมแล้วเพราะว่าน้องนอนนาน นะครับ หลับปุ๋ยเลยนะครับ แลบลิ้นด้วยนะครับ น้ำลายยืดแล้วนู่น ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ปานฝันแฟมิลี่เนาะนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม ฝากตัวน้อยๆด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้หลับปุ๋ยเลยนะครับวันนี้หลับปุ๋ยเลยนะครับ หนึ่งเดือนแล้วนะครับน้องปันฝันของเรานะครับหนึ่งเดือนกับหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับก็จะ อีกประมาณ สองสาม วันนะครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับก็จะ ไปตำไปทำนะครับไปทำตั๋วรูปพรรณนะครับ หรือทำตั๋วรูปพรรณนะครับให้กับน้องปันฝัน นะครับ รอให้แข็งแรงก่อนนะครับแข็งแรงกว่านี้นะครับแล้วก็ อาจจะได้ไปทำตั๋วรูปพรรณนะครับ นอนอ้าปากด้วยนะครับ <laughs> น้ำลายยืดด้วยนะครับ <laughs> เอ้ยสาวน้อยคนสวยของเรา หลับไม่เป็นท่าเลย ให้ปูที่นอนก็ไม่เอาอีกนะครับ เอาออกหมดเลยนะครับ ปูที่นอนให้ก็ไม่ยอมนะครับ เล่นนะครับ อ้าวคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดติดตามนะครับ เพื่อ กดกระดิ่งนะครับผมช่วยแจ้งเตือนนะครับ อาจะได้ดูคลิปใหม่ๆนะนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจ นะครับให้กับช่องของเราด้วยนะครับมาฟันแฟมิลี่ นะครับเดี๋ยวเราก็จะ ได้ลงคลิปบ่อยๆนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ